ตัวนี้น่าจะเป็นสัตว์กินพืชหรือผลไม้ อุ๊ย มันโจมตีเราด้วยอะ ทุบทีเรากระเด็นกระดอนเลย ดีเราจะได้ดูไดโนเสาร์ปะทะกับคิงคองแล้ว สนับสนุนคลิปนี้โดยร้าน เอช พี ซี ใครที่ต้องการอุปกรณ์เล่นเกมหรือสมาร์ทโฟนเล่นเกมแบบที่เหมียวใช้ในคลิป เหมียวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow BB วันนี้เราอยู่กันในเกม ARK GENESIS ตอนนี้เหมียวก็กำลังสร้างชุดสำหรับใส่ในโซนหิมะอยู่นะทุกคน วันนี้เหมียวว่าจะไปลองเล่นโซนหิมะดู เห็นว่ามีสัตว์แปลกๆเยอะเลย โอเค ชุดของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแค่หมวกกับถุงมือนะ ชุดโซนหิมะเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่กันดู ถอดชุดเก่าออกก่อน อุ๊ย หนักกว่าที่คิดนะเนี่ยชุดเนี้ย สงสัยเป็นเพราะขนสัตว์ มาใส่อยู่โซนบึงนี่ทำให้เราร้อนเป็นไฟเลยอะ ดูลูกไฟขึ้นสิ เก็บชุดเก่าเรียบร้อย เดี๋ยวพกอะไรไปอีก ที่นู่นน่าจะหายากอยู่นะ คริสตัล เดี๋ยวเราเอาไปด้วย เผื่อว่าเราต้องใช้อะไรที่มันคราฟแล้วต้องใช้คริสตัล ที่โซนหิมะมันน่าจะหายากอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินพื้นที่ด้วย เพราะเราไปครั้งแรก ตรงนี้ก็เป็น safe zone ที่ดีมากแบบเหมียวบังเอิญมาเจอนะ เป็นแบบต้นไม้ใหญ่ยักษ์แล้วก็มีโพรงอยู่ข้างใต้ เหมียวก็ไปสร้างบ้านอยู่ในนั้นเลย ปลอดภัยมากเพราะว่าบนนี้สูงไม่มีไดโนเสาร์ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะ teleport ไปที่โซนหิมะเลยนะทุกคน
Coordinates locked. Time to teleport. Teleport now.
ตอนนี้เราก็อยู่โซนหิมะกันแล้ว โอ้อากาศหนาวมากเลยนะ เป็นพายุหิมะซะด้วย นี่มันตัวอะไรเนี่ย คล้ายๆตัวนิ่มเลยนะ แต่มันไม่จู่โจมเรา แต่เหมียวเห็นอะไรไม่รู้ข้างหน้าเมื่อกี้แวบๆ เดี๋ยวเราพกดาบก่อนดีกว่า เราพร้อมไปผจญภัยแล้ววิ่งไปเลย โอ้ยอะไรเนี่ยข้างหน้า มาถึงก็สวยเลยจ้า ตัวเดียวเราไม่เจอเราเจอเป็นฝูง แก๊งหมาป่า เดี๋ยวเราจะตั้งหลักแล้วจับมัน ใช้ธนูยาสลบเนี่ยแหละ เป็นหน้าไม้นะ มันลุมเขมือบเจ้าตัวนี้แบบหิวโหยมากอะ่ะ มันมาแล้วคิวต่อไปคือเราใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย นี่เราต้องเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าที่มีบัฟเลยเหรอ ใจเย็นๆนะเพื่อน อุ้ย กระเด็นไกลอย่างนี้ตายไหมเนี่ย ตกใจหมด ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ นึกว่าตกลงมาแล้วจะตาย โดนมันจู่โจมทีกระเด็นมาไกลมาก พักเหนื่อยแป๊บ อะไรจะดุเดือดขนาดนี้เพิ่งจะมาถึง น้ำใสมากเลยอะตรงนี้ ขอหมอบๆดูก่อนได้ยินเสียงเหมือนไดโนเสาร์อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าเราหลอนไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ ข้างหน้าเรามีตัวอะไรก็ไม่รู้ ม้าลาย ใช่ม้าลายใช่ไหมเนี่ย น่ารักดีแฮะ อุ้ยมันตกใจ ดีนะไม่ดีดกระโหลกใส่เราอะ วิ่งไปต่อ วิ่งตามลำธารดูเหมือนจะปลอดภัยสุด ข้างหน้าเรามีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้วย ไม่รู้ว่ามีสัตว์ที่อยู่ในน้ำหรือเปล่า แต่เป็นทางเดียวที่เราจะผ่านไปได้ ไปกันเลย อุ้ย ใต้น้ำนี่เย็นมากเหมือนโดนแช่แข็ง ไม่มีพวกไดโนเสาร์หรือสัตว์แปลกๆมาบุกจู่โจมเลยนะในน้ำ ต่างจากโซนบึงมากอะ ทั้งปลาปิรันย่า ทั้งจระเข้ อะไรก็ไม่รู้สารพัด แทบจะเอาชีวิตไม่รอด อุ้ย เสียงอะไรอะ เหมียวว่าเหมียวเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนสัตว์คำราม ข้างหน้าเราแน่ๆเลยอะ เห็นหางแล้ว ขอเตรียมดาบก่อน ไปดูใกล้ๆกัน อยู่ในพงหญ้ามองไม่เห็นเลย ได้ยินแต่เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับ เราเจอซากสัตว์แล้ว เป็นเสือเซเบอร์ทูธ แล้วนี่ก็นกอะไรก็ไม่รู้ อ้าว เราโดนลูกหลง ตัวอะไรโจมตี นี่แน่ฟาดไป เป็นนกไมโครแรปเตอร์ น้องตัวนิ่มเราก็เก่งมากเลยอะ สามต่อหนึ่ง ไม่มีบาดแผลสักแอะ ดูจากหนังแล้วน่าจะหนามากนะน้องนิ่มเนี่ย เราก็ ยังสำรวจไปไม่ถึงไหนเลยโซนหิมะ
Yeah, that's it. This biome is supposed to be mountainous and frigid,
มัวแต่แวะดูนู่น ดูนี่เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
obviously. But it's not supposed to be this.
ไปทางไหนดี
The weather generation system is locked in prison
น่าจะต้องมาทางนี้แล้วล่ะ
and throwing up a glitch like the one I just fixed.
โอ้ สูงจัง จะลงไปยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบๆ เราเจอไดโนเสาร์ด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มันคำราม ขอส่องกล้องดูก่อน มองไม่ทัน มันคือเจ้ายูไทเรนนัส มันเป็นญาติเครือเดียวกับทีเล็ก ไดโนเสาร์กินเนื้อสุดโหด ดูท่ามันน่าจะดุร้ายน่าดูเลยอะ มันกำลังตามเจ้าม้าลายน้อยอยู่ รู้สึกว่ามันเวลาโจมตีไดโนเสาร์หรือสัตว์อื่นๆจะติดบัฟสถานะของมันด้วย เดี๋ยวเราจะลองจับมันดู เราจะใช้หน้าไม้ยาสลบนี่แหละ น่าจะเหมาะกับมัน ถ้าเป็นธนูธรรมดา น่าจะจับมันยาก เดี๋ยวเราต้องค่อยๆย่องไป เพราะว่าตรงนี้เสี่ยงมากเลยอะ มันเป็นหน้าผา เกิดโดนมันโจมตีเรากระเด็นหล่นลงไปเราตายเลยนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยขึ้นไม่ได้ ค่อยๆย่องไป ไปทางไหนดี เฮ้ย ทางนี้ไม่เอาดีกว่า เสี่ยงเกินไป เราต้องมาอีกฝั่งนึงสิ อ้อมมาอีกฝั่งนึง เตรียมร่มชูชีพดีกว่าเพื่อความชัวร์ เกิดเจอมันโจมตีเราหล่นเราจะได้ไม่ตาย เสียงเหมือนหิมะถล่มเลยอะตอนเนี้ย รีบกระดึบขึ้นมาก่อน ค่อยๆกระดึบมา ย่องเข้าไป เราเห็นตัวมันแล้ว ขยับเข้าไปอีกนิดนึง ขอเล็งก่อน ระยะนี้น่าจะถึงอยู่นะ อุ้ย อุ้ย โดนไปแล้วหนึ่งดอก มันยังไม่รู้สึกตัว สงสัยหนังมันหนา เอาไปอีกหนึ่งที เอามันรู้ตัวแล้ว มันวิ่งไปแล้ว มันจะวิ่งมาโจมตีเราหรือว่ามันจะไปไหน หายไปแล้วอะ ไม่ใช่ว่ามันกลิ้งตกหน้าผาไปแล้วนะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้ย ค่อยโล่งหน่อย มันสลบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูมันใกล้ๆ สีตัวมันก็ถูกใจเหมียวมากเลย เหมือนไอศกรีมเลยอะ เดี๋ยวเรารีบ taming มันดีกว่า ไม่รู้ว่าใช้ระยะเวลานานหรือเปล่า หาเนื้อให้มันก่อน ใส่ไปเผื่อเลย ใส่ไปสักสองชุด ใส่นาโคเบอรี่ด้วยดีกว่า กันมันไว้ เผื่อมันฟื้น ฟื้นก่อนกำหนด โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราก็รอเวลา taming อย่างเดียว เสียงเหมือนหิมะถล่มอ่ะ มันคงไม่โชคร้ายมาถล่มตรงเรานะ อุ้ยจับได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่า คิวก่อนแล้วกัน ค่อยเปลี่ยนทีหลัง ฟื้นเรียบร้อยแล้ว หูตัวใหญ่กว่าที่คิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่มาเชยชมมัน อุ้ย พายุหิมะถล่มมาแล้ว พวกไดโนเสาร์กับสัตว์หนีตายกันใหญ่เลย ตามมาเร็ว รีบหนีก่อน จะโดนหิมะทับ มาทางนี้ โอ้เราไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ เราคงต้องลงทางนี้ทุกคน ก่อนที่พายุหิมะจะมา จะกระโดดร่มชูชีพลงไปเลย เตรียมตัว เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค กันไว้เผื่อว่ามันกดไม่ได้ มันชอบมีแบบเวลากดเราไม่ไปนะทุกคน อุ๊ย ได้แล้วร่มชูชีพ ลงแบบสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ อุ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้าไมโครแรปเตอร์อีกแล้ว ไอ้เจ้านกนี่นี่ จัดการมันเลยเจ้าคิว เอ้า เอ้ย คำรามทีมันหนีเลยอะ เพ่นป่าล่าไปนู่นแล้ว ดูสิเนี่ยเจ้าคิวไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับแกเลย สงสัยมันจะเป็นจอมวายร้าย ชอบก่อกวนคนอื่นที่โซนนี้เลยไม่มีใครอยากจะยุ่งเกี่ยวกับมัน เรามาวิ่งกันต่อ ว้าว สุดปลายทางลำธารเราเจอลานสเก็ตน้ำแข็ง อุ้ย มีสัตว์เต็มไปหมดเลย รีบลงมากันเถอะ เพื่อนๆเต็มไปหมด มีแมมมอสด้วยอะ มีอะไรอีก มันจะล้าไหมเนี่ยน้ำแข็งเนี้ย เจ้าคิวมันยิ่งตัวหนักๆอยู่ อุ้ย เดินทีพื้นสะเทือน เดี๋ยวเดี๋ยวแกอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ฉัน รอตรงนี้นะ น่าจะหนาอยู่นะน้ำแข็ง อุ้ย ตกใจหมด เจ้าไมโครแรปเตอร์อีกแล้ว แกโกรธเกลียดอะไรฉันเนี่ย มันตามจิกแต่เรา การเลยเจ้าคิว อุ้ย วิ่งไปนู่นแล้ว อุ้ย มีน้องนาคด้วย สีสันสดใส น้องนาคยังกลัว รัศมีจากเจ้าคิวเลยอะ ติดบัฟสีม่วงไปด้วย เหมียวว่าเดี๋ยวเราลองจับสัตว์เพิ่มดูดีกว่า เท่าที่สังเกตในลานสเก็ตน้ำแข็งอันนี้จะมีแต่สัตว์กินพืชนะ ลองตัวนี้ดูแล้วกัน คล้ายๆคิงคองแฮะ จับยังไงเนี่ย มันกินเบอร์รี่หรือเปล่า อุ้ย เอ้าเอ้ย ปิวเลยจ้า โอ้ย โดนเจ้าคิงคองนี่ทั้งทุบทั้งต่อย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เจ้าคิวแกไม่ปกป้องฉันเลย ยัง มันยังไม่รู้สึกตัว ฉันจะโดนมันต่อยตายแล้วเนี่ย ว้าว โอ้โห กระเด็นมาเป็นเมตร ดูดูมันเพิ่งจะรู้สึกตัว ช่วยด้วย อย่าให้มันถึงตายนะเจ้าคิว ฉันจะจับมันมาเป็นพวก อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลบก่อนหลบก่อน ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กับคิงคอง มีคนโดนลูกหลงกันเป็นแถบๆ เฮ้ย เจ้าคิวมันโดนคิงคองสองตัวรุมมา มันจะตายไหมเนี่ย สู้มันนะ มันมีตัวหนึ่งหนีไปแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งกำลังสู้อยู่ เจ้าคิงคองน่าจะเลือดเยอะอยู่เหมือนกัน สู้กับเจ้าคิวได้ขนาดเนี้ย จัดการมันเลย มันสู้ไม่ถอยเลยเจ้าคิงคองตัวเนี้ย มันน่าจะต้องตายแล้วแหละ เพราะว่าคงไม่มีตัวไหนหยุดจนกว่าอีกฝ่ายนึงจะตาย อุ๊ย มันติด buff แล้ว พอมันติด buff สีม่วงมันก็วิ่งหนีอย่างเดียว มันไม่สู้เจ้าคิวเลยอะ เหมียวไม่แน่ใจว่าค่าสถานะ buff ของเจ้ายูไทเรนัสเนี่ยเป็นค่าสถานะ buff ป้องกันหรือว่าเพิ่ม damage แต่ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่พิเศษมากเลย มีค่าสถานะ buff ให้ เอาละเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะลองจับเจ้าคิงคองใหม่ เข้าไปใกล้ๆแล้วก็เอาเบอร์รี่ให้มัน อุ้ยได้แล้ว อ่ะ จับได้แล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วมันวิ่งหนีเราทำไมเนี่ย เฮ้ย แกหนีฉันทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้น่ากลัวนะ เราขี่คอมันได้ด้วยอ่ะ โอ้ยดีอ่ะ ไม่ต้องเดินเองเลย เดี๋ยวเราเอาเบอร์รี่ให้มันก่อน นี่ไงกระโดดได้ เหมาะแก่การเอาไปปีนป่ายหน้าผามาก ตกลงมาแล้วก็ไม่เสียเลือดด้วย ตอนขามาแล้วก็ใช้ลำธารในการเดินทาง เดี๋ยวขากลับเราก็ใช้ลำธารเหมือนเดิมแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่บนนี้ ตรงแผนที่ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปกันเลย กระโดดหน่อยสิเจ้าคิงคอง มันไม่ค่อยกระโดดเลยนะ สงสัยน้ำหนักเราเยอะเกิน เสียงอะไรเนี่ย โอ้ยตกใจหมด สวยแล้วตัวอะไรโจมตีแล้วเนี่ย ติดสถานะมึนงง ขยับตัวไม่ได้ เป็นเหน็บชาหรือเปล่าเนี่ย พอยังชั่วหายแล้ว ดีนะไม่มีแก๊งหมาป่าหรือพวกเสือเซเบอร์ทูธ ไม่งั้นเราตายไปแล้วเนี่ย เสียงอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ บนเขานี้น่ากลัวแฮะ เดี๋ยวเราพักเหนื่อยกันก่อน ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย มีถ้ำด้วยอะ อาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ข้างในนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราใช้คบไฟส่องเข้าไปก่อน ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย ข้างล่างนี่มันดงหมีชัดๆ นี่มันถ้ำหมีขาวเหรอ แล้วนี่มันตัวอะไรน่ารักน่ารัก อุ้ย หน้าตามันแบ๊วมากอะ ฟีล็อกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันเห่าด้วย มันจะโจมตีเราไหมเนี่ย หลอนจากเจ้าคิงคองไม่หายนะ ถึงมันจะดูไม่จู่โจม แต่ก็ระวังไว้ก่อน มีกี่ตัวกันละเนี่ย มีสีเขียวด้วยชมพู ยืนสองขา คล้ายชูก้าไรเดอร์เลยหน้าตามันอะ เหมือนกระรอกผสมชูก้าไรเดอร์ แต่ข้างในนี้มันมีหมีเพียบเลยอะ เราอยากจะลองจับเจ้าฟีล็อกนี้ดู แต่ไม่รู้ว่าจับยังไงนะ ถ้าเราจะทำการทดลองก็ต้องจัดการเจ้าหมีขาวก่อนอะ มันเยอะซะด้วยสิ จัดการเก็บมันยังไงดี เราก็มีแต่ธนู แต่ว่ามันก็ ไม่น่าจะพอแน่เลยอะ ใช้ดาบเหรอ แต่มันสู้ประชิดต้องตายก่อนแน่เลยอะ เพราะว่าชุด เราใส่ในโซนหิมะมันไม่ค่อยมีเกราะ งั้นเราก็ต้องใช้นี่แล้วล่ะ ไม้เด็ด ปืนไรเฟิลที่เพิ่งคราฟมา เอาไปกินนี่ไง หนึ่งนัดต่อหนึ่งตัว อุ้ยแรงมากเลยปืนเนี่ย แต่กระสุนมันมีจำกัด โอ้ ยิงพลาด ไปติดหิมะ เดี๋ยว อย่า อย่าเพิ่งเอ้ย นี่ไง หนึ่งที มันแรงกว่าธนูหลายเท่ามากเลย ถ้าเราจะปลิดชีพมันต้องใช้ปืนแหละ ไม่ต้องโจรต้องจับมันเป็นพวกแล้ว ไอหมีพวกนี้มันดุร้าย เฮ้ย มันโจมตีน้องกระรอกพี่หลอกด้วย ตายเถอะแก ให้อภัยไม่ได้ เหลือกี่ตัวเนี่ย โอ้โห สี่ตัว กระสุนจะหมดแล้ว เอานี่ไปกินอีกหนึ่งนัด มันปิวเลยโดนยิงทีนึง พิษส่งมันเยอะขนาดมันอยู่ข้างล่างมันยังกระโจนมาใส่เราได้ เหลือสองตัว เหลือหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวเราใช้เป็นธนูธรรมดาดูดีกว่า เปลืองลูกกระสุน มันวิ่งไปนู่นแล้วอะ ต้องตามมันไป ลองเล็งดูระยะนี้ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เอานี่ไปกิน เข้าหัวพอดีตายแล้ว ตรงนี้เหมือนจะมี ช่องให้ไปข้างหลัง เหมือนเป็นทางลึกลับไปอีก เราลองเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไร น่ากลัวเหมือนกันแฮะ ทางแคบๆ เจอน้องฟิล็อก ลึกเหมือนกันนะเนี่ยทาง มีแอ่งน้ำ น้ำใสแจ๋ว มีทางไปอีก วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ว้าว เป็นทะเลสาบ สวยมาก เราเจอหมียักษ์ มันโมโหใหญ่เลยเรามาเข้าถิ่นมัน เอานี่ไปกิน เอาไม่โดน พลาดพลาดพลาด เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอานี่ไปกิน เกือบตายแล้วเรา น้องฟีล็อกสีเขียวแดง เฮ้ยเฮ้ยฟีล็อก น้องฟีล็อกมันกลายร่างได้ด้วยเหรออู้ มันตัวใหญ่กว่าหมีอีก จากน้องฟีล็อกน่ารักกลายเป็นน้องฟีล็อกนักกล้าม จากตอนแรกคิดว่าจะทดลองจับมันคงไม่ง่ายแล้วล่ะทุกคน ดูมันแปลงร่างสิ หรือเราจะลองทดลองจับตัวนี้ดี เอาเฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเกิดมันกลายร่างกันหมดเราโดนทุบร่างแหลกแน่ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยทำให้มันกลายร่าง วันนี้เหมียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครอยากให้เหมียวทำอะไรก็คอมเมนต์บอกเหมียวด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สนับสนุนคลิปนี้โดยร้าน เอช พี ซี Computer จำหน่ายอุปกรณ์เล่นเกม